ยูเครนห้าวจัดบุกขวางลงประชามติถูกกองทัพรัสเซียสอยเครื่องบินรบร่วงพร้อมกันสามลำและปลิดชีพกลุ่มติดอาวุธนับร้อย จากกรณีที่มีรายงานว่ากองกำลังยูเครนพยายามที่จะขัดขวางการลงประชามติในสาธารณรัฐดอนบาสเช่นเดียวกับภูมิภาคซาโปริเซียและเคอร์ซอนโดยการทำลายแนวป้องกันของกองกำลังพันธมิตรล้มเหลวโดยการต่อสู้ตามตำแหน่งดำเนินไปตลอดแนวปะทะในบางพื้นที่กลายเป็นการโต้กลับและจากทั้งสองฝ่ายโดยเครื่องบินยูเครนปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าอีกครั้งในการบินและล้มเหลวอีกครั้ง โดยส่งผลกระทบให้กองกำลังติดอาวุธของยูเครนสูญเสียเครื่องบินรบสามลำในคราวเดียวโดยเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียยิงตกกลางอากาศการต่อสู้ทางอากาศเกิดขึ้นในเขตโนโวเซลอฟกา ในภูมิภาคนิโคลาเยฟสกาและเวเซโลเยในภูมิภาคเคอร์ซอนเช่นเดียวกับในภูมิภาคคามิเชฟกาของสาธารณรัฐโดเนสในพื้นที่โนโวเซลอฟกาเครื่องบินของเราได้มีการยิง เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า ของยูเครนในขณะที่เครื่องบินจู่โจม เอส ยู ยี่สิบห้า อีกสองลำที่พยายามจะโจมตีตำแหน่งของเราการสู้รบที่ดุเดือดกำลังเกิดขึ้นในทิศทางของคาสโนลิมานสกี้ซึ่งกองกำลังติดอาวุธของยูเครนกำลังพยายามที่จะบุกทะลวงแนวหน้าและเข้าสู่อาณาเขตของสาธารณรัฐลูฮันส์ด้วยการโจมตีเครเมนนายา และสวาโทโวแต่คลาสนีลีมานยืนหยัดอย่างมั่นคงศัตรูกำลังพยายามที่จะเลี่ยงเมืองทางเหนือแต่จนถึงตอนนี้ก็ไม่เป็นผลวันก่อนกองกำลังติดอาวุธของยูเครนทำการโจมตีหลายครั้งในทิศทางของกาปอฟคาและเรนโคดุปก็ตกอยู่ภายใต้ปืนใหญ่ของรัสเซียและก็ถอยทัพกลับไป ทั้งนี้ยังมีข้อมูลอีกว่ากองกำลังยูเครนกำลังเตรียมการรุกในทิศทางของซาโปริเซียโดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะยึดเมืองมาริโอโปลและไปถึงทะเลอาชอฟโดยกองทัพรัสเซียได้มีการเปิดฉากโจมตีกลุ่มทหารยูเครนจนสามารถหยุดเอาไว้ได้ชั่วคราวหลังจากนั้นพวกเขายังคงมีการใช้ปืนใหญ่ป้องกันไม่ให้ดึงกองกำลังออกไปดังนั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงหลายลูกจึงมีการบินเข้าไปในพื้นที่ของเมืองซาปอริเซียโจมตีตำแหน่งของกลุ่มยุทธวิธีชัยการวมถึงกองพันแห่งชาติสกิฟ เดเนเปอร์และเจอพาร์ดกลุ่มติดอาวุธมากกว่าสองร้อยคนถูกกำจัดไปหนึ่งร้อยเก้าสิบคนอาวุธยุทโธปกรณ์สิบสองหน่วยถูกทำลายในเขตคามาตรอสสลาฟยันและโอร์ซนีทหารกว่าสามร้อยยี่สิบนายของกองกำลังยูเครนถูกทำลายโดยขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงทหารยูเครนมากกว่าหนึ่งร้อย สามสิบ นายถูกโจมตีในภูมิภาคมิโคเลฟในพื้นที่เบซิเมนอยและเทอร์เนฟเยโพดีมือปืนต่อต้านอากาศยานได้มีการยิงเครื่องบินไร้คนขับของยูเครน สิบเก้า ลำ มีการสกัดจรวดไฮมาร์ชและ อาร์ เอ็ม แอล อาร์ เอส จำนวน สี่สิบสอง ลำ ในขณะเดียวกันสำนักข่าวทัสของรัสเซียก็ได้มีการรายงานว่าระหว่างการลงประชามติในสาธารณรัฐโดเนสเพื่อเข้าร่วมกับรัสเซียกองกำลังพันธมิตรมีการใช้ระเบิดปืนใหญ่อัตราจรอย่างแข่งขันมากขึ้นเพื่อปกป้องผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นจากการทิ้งระเบิดของยูเครนกลุ่มติดอาวุธประชาชนสาธารณรัฐโดเนสมีการสรุปเอาไว้เมื่อวันศุกร์
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ